ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะ มาพูดคุยและ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ การใส่ปุ๋ยยูเรียหรือ 46-0-0 นะครับ ผมจะพูดว่า ใส่ปุ๋ย รับรวงหรือใส่ปุ๋ยรับเมล็ดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงฟังไม่ผิดนะครับผมจะใช้คำว่าใส่ปุ๋ยรับ รวง หรือรับเมล็ดนะครับท่านผู้ชม แล้วให้ท่านผู้ชมก็ได้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเผื่อว่าท่านมันจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับว่าที่ผมให้ดูเนี่ยมันสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งใส่ 46-0-0 เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมาให้ดูกันนะครับ ในดูลักษณะข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ข้าวณวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ข้าวก็ออกรวงอย่างนี้นะครับในณวันนี้ นะครับออกรวงไปประมาณนี้นะครับ ก็ซึ่งใส่ปุ๋ย 46-0-0 ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ใส่ไปเมื่อวันที่ 17 นะครับใส่ไปเมื่อวันที่ 17 ที่แล้วมาเนี้ยเร็วๆเนี้ยนะครับ ที่ก็ใส่มาเนี้ยได้ 3-4 วันก็วันเนี้ยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมให้ดูภาพรวมก่อนข้าวออกขนาดนี้ตอนนี้นะครับ แล้วซึ่งใส่แต่ปุ๋ยยูเรียตัวเดียวนะครับ 46-0-0 แต่ที่ใส่นะครับเหตุผลที่ใส่ ก็เขาบอกว่าเม็ด มันจะลายเม็ดถ้าไม่ใส่เนี่ยเม็ดมันจะลายเขาพูดอย่างนี้นะครับอันนี้เขาไม่รู้ว่า ก็ถึงว่ามันมีความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มีความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ว่าการปฏิบัติการกระทำเนี่ยแม้แต่สูตรปุ๋ยหรือการกระทำการปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมเหมือนที่ผมพูดแล้ว มันการปฏิบัติแต่ละคน ทำไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะครับ แต่ที่ผมจะมาให้ดูวันนี้นะครับท่านผู้ชม เราจะได้รู้นะครับถ้าเราใส่เนี่ยมันจะสมควรหรือเปล่าหรือจะทำอย่างไรนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนข้าวจะออกรวงหรือออกรวงอย่างเงี้ยนะครับข้าวเขาจะเขียวนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เขาเริ่มตั้งท้องมาแล้วมันจะ ถึงแม้แต่เราไม่ใส่ปุ๋ยเขาก็จริงนะครับมันเขียวให้ท่านสังเกตดูให้ดีมันจะเขียวนะครับท่านผู้ชม ก็ที่ผมพูดเนี่ยผมต้องย้ำว่าสมควรจะใส่หรือไม่นะครับ แล้วมันใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมก็ใส่ไปเมื่อ 3-4 วันเนี้ยนะครับนี่ ซึ่งใส่ยูเรียเนี่ยนะครับผมเคยพูดแล้วต้นมันอ่อนนะครับท่านผู้ชม แม้แต่ข้าวโตข้าวออกรวงแล้วอย่างนี้ก็ตามนะครับมันทำให้ข้าวต้นอ่อนนะครับท่านผู้ชม บางคนว่าข้าวโตแล้วมันจะไปต้นอ่อนได้อย่างไรนะครับ ก็ลองมาฟังผมพูดดูนะครับบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าขนาดข้าวโตขนาดนี้แล้วต้นมันแข็งแล้วขึ้นปองขึ้นอะไรแล้วมัน ไม่เป็นไรมั่งนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมว่า พืช กินอาหารกินปุ๋ยมาจากทางรากนะครับท่านผู้ชม พอจะเข้าใจนะครับผมพูดอย่างนี้ก็คิดว่าชัดเจนแล้วนะครับท่านผู้ชม เราใส่ปุ๋ยไปให้เขารากเขากินอาหารขึ้นมาก็ผ่านลำต้น ออกมา ใบ ออกมารวงเขานะครับนี่ท่านผู้ชมแล้วมันผ่านกันไหมนะครับว่า ลำต้นเนี้ยนะครับ ซึ่งว่าทำให้ต้นแข็งเนี้ยนะครับอันเนี้ยท่านผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านเข้าใจตรงนี้ ว่า อาจจะบอกว่าข้าวมันแข็งแล้วต้นแก่แล้วนะครับมันคงไม่เป็นไรนะครับให้ท่านผู้ชม เข้าใจตรงนี้พืชเขากินอาหารผ่านรากนะครับขึ้นมาลำต้นนะครับท่านผู้ชม ถึงเราจะใส่ตอนไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยอย่างไงเขาก็ดูดจากรากขึ้นมาสู่ลำต้นนะครับมันก็มาประมาณนี้นะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับ ว่าแล้วท่านสมควรจะใส่ไหมข้าวขนาดนี้แล้วนะครับนี่ผมให้ดู นี่อันนี้เขาเริ่มมีน้ำนมแล้วเขาหึงเริ่มล้มเข้ามานะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมให้ดู แล้วทีเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับก็อยู่ในเดือนกันยาอยู่นะครับเดือนกันยาอยู่ เดือนกันยาอยู่ก็ออกจะมาปลายเดือนสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม แล้วทีเนี้ยมันก็อยู่ช่วงระยะฤดูฝนอยู่นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมว่าอยู่ในระยะ ฝนอยู่นะครับแล้วก็ เผลอๆถ้าฝนดีท้ายปีเนี้ยกลางเดือนตุลาเดือนหน้าอีกเดือนนึงเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยข้าวขนาดเนี้ยก็เหลืออีกประมาณเกือบเป็นเดือนนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ อีก25วันนะครับท่านผู้ชม ที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วช่วงเดือนกันยาเนี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยนะครับก็พายุอะไรเนี่ย ซูลิกก็เข้าอยู่นะครับเข้าอยู่ บางพื้นที่ภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยนะครับมันก็มีผลกระทบอยู่นะครับอันนี้เฉพาะ ที่บางครั้งบางที่แห่งที่มี ที่ พายุผ่านนะครับแต่บางที่มันก็ไม่เจอบางที่มันก็ไม่ผ่านนะครับ แต่ที่เหตุการณ์ที่ใส่ปุ๋ยเนี่ย มัน ทุกพื้นที่เลยนะครับทุกพื้นที่เลยท่านผู้ชมอย่าลืม แล้วสถานการณ์อย่างเงี้ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูแล้วในเมื่อฝนตกมาอย่างเงี้ยข้าวถึงขนาดเนี้ยนะครับแล้วลมมาเนี่ยมีแต่จะจมลงไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเป็นนาลุ่มเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับท่านผู้ชม พอฝนตกมาเขาเอ็นมาอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วเขาหึงเริ่มมีน้ำนมอยู่อย่างเงี้ยนะครับบางที่ก็ยังแทบยังไม่ออกหมดเลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมผมให้ดูกันหลายที่หลายแห่งหลายมุมนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ นะครับ ซึ่งระยะ3 วันเนี้ยนะครับมันก็ซึ่งกำลังกินปุ๋ยเต็มที่เลยนะครับซึ่งกำลังกินปุ๋ยเต็มที่เลย3 วัน 4 วันเนี้ยนะครับก็อันนี้ก็เพิ่ง ล้มเมื่อคืนนี้เองนะครับเมื่อคืนนี้เอง เมื่อคืนนี้ก็เนื่องจากพายุ อะไรซูลิกนะครับ ก็มันก็เริ่มเข้ามาประเทศไทย ก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อ มันจะเริ่มเท่าที่ผมติดตามอยู่ก็มันจะเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่19นะครับ19ก็มาจากทางภาคอีสานก่อนนะครับนี่ อันนี้ขนาดนี้ผมอยู่นี่ผมยังอยู่ภาคเหนือนะครับนี่ก็ ให้ดูกันประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่เข้าเพิ่งเริ่มออกที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับกำลังตากเกสรอยู่ แล้วก็เพิ่งเริ่มมีน้ำนมนะครับบางที่บางแห่งก็ยังออกยังไม่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ผมบอกได้เลยว่าให้คำนึงก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับนาลุ่มเนี่ยนะครับสำหรับนาลุ่มเนี่ยนาลุ่มหรือนาบึงเนี่ย ให้ท่านผู้ชม คิดให้ดีๆก่อนนะครับก่อนลงมือทำนะครับนาลุ่มอย่างเงี้ยสถานการณ์แย่นะครับท่านผู้ชม ถ้าถามความคิดเห็นผมแล้ว แต่ถ้าเป็นผมผมไม่ใส่นะครับท่านผู้ชมผมไม่ใส่นะครับ ผมไม่ใส่เข้าออกจนปานนี้แล้วนี่ก็เพิ่งใส่ไปได้ ก็วันที่17เนี่ยก็เพิ่ง3 วันกับวันนี้นะครับที่ผมให้ท่านผู้ชมผู้ดูผู้ชมได้ดูเนี่ยก็วันนี้ ก็วันที่20นะครับก็วันที่20ถ้าเป็นผมผมไม่ใส่ถ้าใส่แล้วมันออกมาอย่างนี้นะครับอันนี้หนึ่งสถานการณ์นะครับ หนึ่งสถานการณ์ ใส่46-0-0นะครับผมย้ำ แต่ถ้าต่อมาเนี่ยนะครับ มันอาจเกิด หนอนม้วนใบได้นะครับเกิด หนอนม้วนใบได้นะครับเนื่องจากข้าวเขาเขียวอยู่แล้วแล้วไปเติม46-0-0เนี่ยยิ่งทำให้เขา ข้าวเขาเขียวมากนะครับทำให้เกิด ก่อให้เกิดโรคใบขาวได้นะครับอันนี้ผมให้ดูแค่เหตุการณ์จริงๆว่าตอนนี้มัน เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เหตุการณ์อย่างนี้ อันนี้ให้มาดูกันว่าผมจะบอกว่าจะใช่หรือไม่ใช่อันนี้อยู่แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับก็เหมือนที่ผมพูดละ คนเราปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับปฏิบัติไม่เหมือนกัน อันนี้ความคิดเห็นผมนะครับว่าใส่แล้วกันเม็ดลายเนี่ยมันกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชม จะไปเอายูเรียไปกันเม็ดลายเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันกันไม่ได้ แล้วช่วงฤดูฝนเนี่ยผมว่าเม็ดลายเนี่ยมันมาจากเชื้อรามากกว่านะครับท่านผู้ชม จะไปกันเม็ดลายเนี่ยผมว่าไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นความคิดผมแล้วลึกๆแล้วผมคิดว่าไอ้ที่ไปใส่ 46 ช่วงเนี้ยนะครับ ผมว่ามันจะทำให้เกิด เป็นเม็ดลายขึ้นได้เลยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากความเขียวของเขาเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดเชื้อราง่ายเหมือนผมได้เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้ความคิดของผมนะครับความคิดของผม ผมคิดอย่างนี้นะครับ ว่ามันจะไปแก้โรคใบขาวแก้ เมล็ดหลายเนี่ย นะครับ แก้เมล็ดลีบเนี่ย อันนี้ในความคิดของผมนี่มันไม่ใช่เลยนะครับ มันไม่ใช่ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดของผมนะครับ ว่า แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับ ว่า อันนี้เผื่อว่าบางคนคิดจะคิดทำนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผมไม่บอกว่า ถูกหรือผิดนะครับ ก็คือตัวท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับ ที่ว่าจะสมควรทำหรือไม่ทำนะครับ ก็เหมือนผมเคยต้องมาย้ำ สุดท้ายนี้อีกทีนึง ว่าคนเรา มันทำอะไรและการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ